แต่ก็ทำไม่ได้ยี่สิบสองปี บุกเบิกตรงนี้ แต่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้มันเป็นของคน ไร่พุทธ เราก็เลยขออนุญาตจะทำศาลาขึ้นมา ได้มาคว้าดูแลอยู่ที่นี่จนกระทั่ง ณถึงทุกวันนี้ แต่รู้สึกว่าในสี่ห้าปีนี้ที่คนพี่น้องมากันมากที่สุดสิบกว่าประเทศเลย
อืม อืม
ที่มามาจากโมร็อกโกมาจากสกอตแลนด์มาจากสหรัฐอเมริกา นี่ที่มากันเลย มาคือเซียมาจากจอร์แดนที่มา แต่ว่าเราก็มานั่งยิ้มมาเลยว่าเราเล่นก็ไม่รู้กว้าง
อืม
เขาก็ไม่รู้กว้างเราเราก็ไม่รู้กว้างเขาก็หนังหัวกัน นั่นเลยตั้งแต่ว่าภาษาจีนก็เราไม่รู้กว้างอะไรลาวมาแรงจีนมา ตรงนี้มันเป็นกองทัพที่สาม
อืม
ของเชษฐวุฒิกับตัวนี้
อืม
ทั้งมีทั้งวัดมันสามกองทัพ เชษฐสมัติเชษฐวุฒิอยู่อยู่บ้านสายย่าง
อืม
ตรงนั้นกองทัพใหญ่เจ็ดหัวเมืองมาพักอยู่ที่นั่น ยกกองทัพจากนครมาตั้งฐานทัพอยู่ที่หน้าทัพที่คนจะตั้งชื่อหน้าทัพทุกวันนี้นั่นคือกองทัพของเชษฐวุฒิ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
อืม
หน้าทัพที่เกิดขึ้นถึงทุกวันนี้
อืม
ก็เป็นพนันเสด็จเช่นพุทธมัติก็มาจากปริมปังมาก็มาพาเรือลงเข้ามานี่ แต่ก็ไม่ไปอยู่กับกองทัพเลยก็มาลงมาเลยก็ก็พ่อเยกมาตรงนี้ก็เชษฐวุฒิดูเขาเชษฐวุฒิมาที่นี่ก็เลยไปเยกเป็นสามกองทัพ
อืม
บันดาลหน้าทัพเลยก็ที่นี่
อืม
อันกองทัพหน้าด่านของเชษฐวุฒิตอนนี้อยู่หลังมหาวิทยาลัยก็แกว
บันดาลนะ
อ่าครับ
วิทยา
อืม
อันกองทัพเลย วันก็มารุดินวันก็มารุสมานเป็นปังลิมาอยู่ที่บันดาล
อืม
อันมาจากตุรกี
อืม
เขาเหยียบบุกบันดาลเหยียบตัววันมีนาอยู่ที่บันดาล
อืม
เลยก็พ่อแยกมาประดังกับตรงนี้เป็นของเชษฐวุฒิเชษฐวุฒิสมานอยู่ที่นี่เชษฐวุฒิสมานมาจากปริมบังสิบสองคนผู้ชายแปดผู้หญิงสี่
อืม อืม
แต่ว่าที่อยู่กับเชษฐวุฒิสมานผู้หญิงสามคนอยู่ที่นี่เอ้ยอยู่ตรงนั้นนะโบเดียว ผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้น
อืม
อยู่ที่นี่ต้องแม่นต้องเสียคน
อืม
เลยกับตรงนี้ก็เป็นอันว่ากองทัพสองมัดก็อยู่ข้างบน นะแต่ก่อนนะแคมป์ก็อยู่ข้างบนเขาก็ต้องเล่ระยะมาทำ
อืม
อ่
เลย
อืม
า
ก็เป็นปัญหาด้วยแต่เชื่อว่าก็ได้นี้ไปจากสีตรงนี้ รวมด้วยทหารกำลังตันที่พาเชื่อว่านี้ตอนนั้นที่ไปตายเสียชีวิตที่มะกำ เลยก็เขาพาลงเรือไปตรงนี้เลยก็ได้มอบหมายให้กับเชื่อว่าสมัติเป็นผู้ดูแลในกองทัพแทนเขา เป็นอันว่าในอยู่ตรงนี้สิบแปดประเทศที่มามาลงช่วยกับเชื่อว่าตอนนั้น อยู่บนนู้นสิบแปดประเทศด้วยกันอุลามะที่มาจะอยู่ที่มาจากมาร็อกโกมาจาก สกอตแลนด์มาจากเยเมนมาจากตุรกีมาจากกัมพูชาก็ยัง
อืม
อยู่ข้างบน <coughs> นี่ก็แค่ขึ้นไปข้างบนไปเห็นแล้วกูโบยังอยู่ตรงนั้นสี่ห้าคนที่เป็นกูโบอยู่อะ
อืม
เซยิบริดวานมาจากโมร็อกโกนักรบผิวดำ
อืม
ไอ้นั้นเป็นปังลิมามากันเป็นหัวหน้าเยอะมากันตัวนั้นตัวนักรบผิวดำตัวนั้นอยู่ข้างบนมากันแล้วก็เชคสุไลมานอุมารอ ก็อยู่ข้างบนเชคยะฮยาเชคมุฮัมมัดแล้วก็ต้วนฟาติมาเบนอุเซงจำปามาจากกัมพูชานักรบผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ข้างบนมากัน มาตรงนี้มาคนทุกคนมาบริเวณนี้แต่ว่าเราจะเลือกคืนมาไม่ได้เพราะว่า อยากฟ้องก็ยัง
อ่าครับ
อืม
ไอ้นี่ก็มันอันตรายอยู่
อืม
นี่ตอนนี้ก็กำลังเพ่งเร่ง
อืม
เราก็ตอนนี้ก็โทรไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่ามันมากันมันไล่รูปแบบ
อืม
บางคนมาก็มาเนี่ยก็วิ่งขึ้นเลยบนนู้น
อืม
ไปเลยไม่ทันดูเราก็ไม่รู้เลยแหละวิ่งขึ้นเลยเลย มันมาเลยพลังภายในก็ต้องเพ่
อืม
มาตรงนี้ถ้าว่ามาที่นี่มานั่งเล่นของสามวันได้รู้แล้ว
อืม
ได้เจ๊ก็เกือกไม่ผักทอดแล้ว
อืม
เออ เรียกว่าเราบัวเมื่อที่วิ่งคือมาปีบอยู่ตรงนี้อารวาสกันนะนะ
อืม
อืม
มาจากนราธิวาสผู้หญิง
อืม
ก็คนคืออย่างนั้นเล่นกับได้จีนกับเราเราก็ไม่รู้กว้าง
อืม
อ๋อก็ที่อ่านมันมาไล่รูปก็ที่ว่าบางคนมาร่ำอยู่บนนี้ ร่ำศิลามาร่ำดาบอยู่บนนั้นเลยกูว่าสู้ร่ำตรงนี้ก็เนี่ยแต่อันมันเลยกู นั่น มันยังไล่รูปแบบทีนี้นะแต่ว่ามันมันเราบอกให้ไล่ตรงนั้นตังกานูตรงนั้นตังกานูตรงนั้นที่ท้องคนกัน
โอ้
สุไลมานมุยาฮิดินอยู่ตรงนั้นกัน
อืม โอ้ครับ
แต่ทำ กับของขับมากันแต่ว่าเราทำของโลกไม่ได้
เกิดขึ้นชีวิตที่นี่ใช่ไหมเจ้ามัสมัต
มาเสียสิ่ง
เอ่อ
เขาถูกประหารทั้งหมด
จบร้านเนี่ยวะ
มันมีมันมีตาหน้ากูโบอยู่
นี่
เออ
นี่
อืม
ตรงนี้มันทำไมเลยที่แต่ว่าอยู่ข้างบนเลย
อ๋อ
มันอันตรายอันตรายบอกว่าตรงนี้เจ้ามันสามารถกันอย่างนี้ไม่ไหวแล้วตัวนี้กลัวไปแล้ว เนี่ยแต่ตอนนี้เขามาก็ไปนำเป็นรถ
อืม
โอ้
สัญลักษณ์ ต้นตะเคียน
ต้องมารับไว้อยู่
แต่ก่อนคาเต็มเลย
เออ
แต่ก่อนคาเต็มโตเคียนเต็มตรงนี้เขามาคาไว้อยู่ตลอดพอเราว่าอยู่นี่ได้เอาคาที่ออก ก็ล่มหมดปีห้าสิบเจ็ดนัวล่มหายไปนี่
โอ้ลงไปถามนู้นนะ
แต่ว่าเอ็นไปนี่แต่ว่าล่มล่มไปนู่น ตรงแรกตรงนู้นโดยปาฏิหาริย์มากัน วันนี้อันเอ็นอยู่วันนี้เอ็นที่ลงไปนี่แต่เวลาลมพ้นไปนู่น ลมไปตรงนู้นไปโบ้หนักลมพ้นมาจากกันกันนู่น นั่นพี่นั่นนั่นอุลามะปัตตานีนะ คือตะครั้งลงมานั่นลงกันนี่ไอ้เด็กข้ามไปแล้วเด็กมันมา
อืม
อืม
เชคมุฮัมมัดอัลฟานีเป็นอิสมาเอลตะกอน
อืม
คนที่ทำกิตาบกับเชลวุฒ
อืม
ฟาริดา
มีนะมีอะไรซาลิกิ
อืมฟาริดาฟาริดา
ซาลิกิอะไรมั้ง
อืม
อันนี้อิดาตุซาลิกีเนี่ย
อืม
มีฟาริดา
ซาลิกี
นั่นแหละ คือการเรากระทำกูเขาไม่ได้
อืม
เขาไม่ได้อิเซต
อืม